วิธีการทางประวัติศาสตร์คืออะไร
จำได้ค่ะ วิธีการทางประวัติศาสตร์ คือวิธีการหรือขั้นตอนที่ใช้ศึกษาค้นคว้า และเรียบเรียงเรื่องราวในอดีต โดยอาศัยจากหลักฐานต่างๆ ทั้งที่เป็นลายลักษณ์อักษรร่วมกับหลักฐานประเภทอื่นๆ เช่น ภาพถ่าย และหลักฐานทางโบราณคดี เพื่อให้รู้ถึงเรื่องราวในอดีตได้อย่างถูกต้อง สมบูรณ์ และน่าเชื่อถือ
ยกตัวอย่างเช่น ภาพถ่ายการขนย้ายเครื่องมือของนักดาราศาสตร์ชาวเยอรมัน ลงมาจากรถที่ค่ายพักตำบลโคกโพ จังหวัดปัตตานี เพื่อชมสุริยุปราคาเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง หลักฐานทางโบราณคดี หม้อสามขา พบที่แหล่งโบราณคดีบ้านเก่า จังหวัดกาญจนบุรี เก่งมากลูก ถ้าอย่างนั้นลองบอกพ่อสิว่า ขั้นตอนของวิธีการทางประวัติศาสตร์มีกี่ขั้นตอน
วิธีการทางประวัติศาสตร์มีอยู่ ห้า ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือการกำหนดหัวข้อ หรือตั้งประเด็นสืบค้น ขั้นตอนที่สองเป็นการรวบรวมข้อมูล ขั้นตอนที่สามคือการตรวจสอบข้อมูล ขั้นตอนที่สี่เป็นการสรุปข้อมูลเป็นเรื่องราว และขั้นตอนที่ห้าคือการนำเสนอข้อมูลค่ะ เรามาดูต่อกันเลยค่ะ
คราวนี้เรามาดูกันนะว่าจะใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ทั้งห้าขั้นตอน ตอบคำถามที่จอยอยากรู้ได้ยังไง เริ่มจากการกำหนดหัวข้อ ซึ่งก็คือจอยต้องการทราบว่าทำไมจึงชื่ออำเภอสัตหีบ เมื่อได้หัวข้อที่ต้องการศึกษาแล้ว ก็เข้าสู่ขั้นตอนการสืบค้นและรวบรวมข้อมูล ซึ่งสามารถสืบค้นและรวบรวมหลักฐานจากสิ่งของเก่าๆ ค้นหาเรื่องราวเก่าแก่ในท้องถิ่น พบว่ามีตำนานเจ้าแม่แหลมเทียน หรือจากราชพงศาวดารฉบับราชหัตถเลขา รวมทั้งเอกสารทางราชการ คือหลักฐานจากกองประวัติศาสตร์ทหารเรือ มีตำนานกล่าวถึงเรื่องนี้คือ ตำนานเจ้าแม่แหลมเทียน ซึ่งมีอยู่ว่า พระราชาองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่าพระเจ้าอู่ทอง เป็นโอรสภรยาแกรก ได้มาสร้างวังอยู่ที่สัตหีบ วันหนึ่ง พระองค์เสด็จประพาสนอกเมือง มียักษ์ตนหนึ่งผ่านมาพบเข้า จึงตรงเข้าจับพระองค์ พระองค์ตกใจหนีกลับเมือง แล้วเล่าเรื่องให้มเหสี ซึ่งก็คือเจ้าแม่แหลมเทียนฟัง เมื่อมเหสีได้ฟังดังนั้น จึงจุดเทียนเล่มหนึ่ง อธิษฐานขอให้เทวดาช่วยคุ้มครองสวามีของตน แล้วสร้างหีบเหล็กขนาดใหญ่เจ็ดหีบ แต่ยักษ์ตามมาทันและกัดหีบที่พระเจ้าอู่ทองซ่อนอยู่จนสิ้นพระชน ด้วยเหตุนี้จึงเรียกบริเวณนี้ว่าสัตหีบ เพราะสัตตะแปลว่าเจ็ด ส่วนหีบหมายถึงหีบ ซึ่งหมายถึงหีบเจ็ดใบนั่นเอง ส่วนหลักฐานทางราชการจากกองประวัติศาสตร์ทหารเรือระบุว่าเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ได้เสด็จมาณที่นี้เพื่อสร้างแนวป้องกันหัวเมืองชายทะเลด้านนอก ทรงเห็นว่าบริเวณนี้เหมาะแก่การสร้างแนวป้องกันในเขตน่านน้ำใหญ่ จึงพระราชทานนามที่นี้ว่าสัตหีบ ซึ่งหมายถึงที่กำบังเจ็ดแห่ง เนื่องจากพระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นเกาะเจ็ดเกาะ คือเกาะพระ เกาะเนน เกาะหมู เกาะเตาหม้อ เกาะยอ เกาะสันฉลาม และเกาะเลา เป็นที่กำบังลมได้ดี จากนั้นก็เป็นขั้นตอนของการตรวจสอบข้อมูล โดยเราจะนำหลักฐานมาเทียบกับข้อมูลว่ามีข้อมูลใดตรงกันหรือขัดแย้งกัน แล้วประเมินความน่าเชื่อถือระหว่างหลักฐานที่ได้จากบุคคลกับหลักฐานที่เป็นเอกสารของทางราชการ หลักฐานของทางราชการน่าจะเชื่อถือมากกว่า ขั้นตอนต่อมาเป็นสรุปข้อมูลเป็นเรื่องราว โดยนำหลักฐานที่รวบรวมได้มาสรุปเป็นข้อเท็จจริง เช่น ชื่อสัตหีบ เกิดเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ โดยรัชกาลที่หก ทรงพระราชทานนาม ซึ่งสิ่งที่เชื่อถือได้คือหลักฐานของทางราชการเกี่ยวกับการสร้างฐานทัพเรือที่สัตหีบ และขั้นตอนสุดท้ายการนำเสนอข้อมูลซึ่งสามารถทำได้โดยเล่าเหตุการณ์ วาดภาพภูมิประเทศ ประกอบการเล่า จัดนิทรรศการ หรือเชิญวิทยากรจากกองทัพเรือ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าวิธีการทางประวัติศาสตร์จะมีประโยชน์มากมายเพียงนี้
ใช่แล้วจ้ะ วิธีการทางประวัติศาสตร์ นอกจากจะช่วยให้เราได้ตอบเกี่ยวกับความเป็นมาของท้องถิ่นแล้ว ยังช่วยฝึกฝนให้รู้จักค้นคว้าอย่างมีระบบ เน้นการรวบรวมหลักฐานที่รอบด้านและหลากหลาย เพื่อให้ได้หลักฐานที่ครบถ้วนมากที่สุด เน้นตรวจสอบความถูกต้อง ความน่าเชื่อถือของหลักฐาน การตีความข้อมูล บนพื้นฐานของเหตุผลและความน่าเชื่อถือ นอกจากนี้ยังช่วยฝึกให้เราไม่เกิดความลำเอียงในการใช้ข้อมูล หรือการตีความให้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เพื่อให้เรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ค้นคว้าได้มีความถูกต้อง มีเหตุผล มีหลักฐานอ้างอิงที่เชื่อถือได้ และจำลองเรื่องราวในอดีตได้อย่างใกล้เคียงที่สุดด้วยนะลูก
ต่อไปนี้หนูจะนำวิธีการทางประวัติศาสตร์มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อที่จะได้เป็นคนรอบคอบ มีเหตุผล และมีที่มาที่ไปของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ก่อนที่จะตัดสินค่ะ
ดีมากลูก เอาละเราไปเล่นน้ำทะเลกันดีกว่า